เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยอยู่กับผม cee zaa ครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งใน Roblox ครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรับของฟรีอีกแล้วนะครับผมแต่สำหรับของฟรีในรอบนี้นะครับเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับนะเป็นการ collab กันนะครับระหว่าง Roblox กับ Nerf นั่นเองนะครับมีจำกัดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบๆไปรับนะครับใครดูคลิปนี้จบนะครับแล้วข้างหลังเรา Mr. Rick Oh my god บอสเกิดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องไปปราบบอสก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในกิจกรรมของฟรีนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติม Robux แล้วก็นี่เลยร้าน SnowBoltz ร้านรับเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านทางแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ SnowBoltz นอกจากนี้ยังมี Roblox Vision Toy Code และ Roblox Toy Code อีกด้วยหากคุณผู้ชมสนใจแล้วก็รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อันดับแรกครับให้คุณผู้ชมเข้ามาหน้าเกม Roblox นะครับแล้วคุณผู้ชมก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะ กดค้นหามาครับแล้วก็ map นี้เลย Roblox X Nerf แล้วก็กดเข้าไปเลยคุณผู้ชม เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมให้เราเดินออกมาฮะแล้วก็หันหลังไปนิดนึงนี่เห็นอะไรไหมข้างหลังมีตู้คีบตุ๊กตาใช่ไหมคุณผู้ชมให้เราเดินไปที่ตู้คีบตุ๊กตาครับผม ตู้คีบตุ๊กตาแล้วใช่ไหมครับเราก็กดคีบตุ๊กตาได้เลยครับ ได้อะไรได้อะไรไหนดูสิมาลุ้นกันคุณผู้ชมครับคีบแล้วอึ๊บมาแล้วจังหวะนี้โอ้ my god ว้าวเราได้หมวก Nerf สุดเท่ นี่คุณผู้ชมครับเป็นไงว้าวหมวก Nerf สุดเท่ครับผมนะเป็นแบบว่าลูกกระสุนยางของปืน Nerf นะครับใครเคยเล่นจะรู้ดีเลยเนาะโอเคพอเราได้หมวก Nerf แล้วใช่ไหมครับให้เราเดินมาครับตรงขวามือตรงนี้เอ๊ะตรงนี้เขาทำอะไรกันนะขอเล่นบ้างได้ไหมเนี่ยไหนดูซิเครื่องไหนว่างอ่ะเครื่องนี้ครับเราก็กดเล่นเลยครับผมให้เราเลือกปืนครับเอาปืนไหนก็ได้คุณผู้ชมผมจะเอาปืนนี้ก็แล้วกันนะโอเคมาครับเขาจะให้เรายิงครับผมยิงโดนเป้าหมายนะครับทำแต้มให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมยิงแป๊บนึงนะ หมดเวลาได้มา 41 แต้มครับผมโอ้โหเป็นไงสกอร์ผมโหดไหมบอกแล้วผมเนี่ยเทพการยิงปืน FPS ครับผมโอเคคุณผู้ชมฮะเสร็จแล้วใช่ไหมครับทีนี้ให้เราไปดูตัวเราครับผมว่าเราได้ของอะไรมาบ้างนะครับนะไปดูกันครับ โอ้ my god เราได้หมวก Nerf สุดเท่มาครับผมคุณผู้ชมเป็นไงว้าวมองไม่เห็นเลยนะครับเนื่องจากว่าทรงผมมันบังอะนะ <laughs> นอกจากหมวก Nerf ครับผมเรายังได้แว่นตาสุดเท่มาอีกโอ้เป็นไงคุณผู้ชมแต่ว่าต้องปรับโครงหน้านิดนึงนะถ้าจะใส่แว่นนี้กับหมวก Nerf นี้อ่ะนะครับนะเท่นะผมชอบนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนเพื่อนๆที่ชอบของฟรีกันหรือเปล่าครับถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตามหาของฟรีให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้เอามาบอกคุณผู้ชมเป็นคนแรกไง ได้ดีไหมดีไหมเอาละครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย